Only at HomePro ชุดสนามหวายเทียม 2 ที่นั่ง SPRING SAND ประกอบด้วยโต๊ะ 1 ตัวและเก้าอี้ 2 ตัว เก้าอี้หวายถัก PE ให้ความยืดหยุ่นสูง นั่งสบาย รองรับสรีระได้ดี โครงขาเก้าอี้และโต๊ะ ผลิตจากเหล็กเส้นขัดผิวเรียบพ่นสี ทนทาน แข็งแรง ใช้งานปลอดภัยด้วยจุกพลาสติกรองกันลื่นที่ขาเก้าอี้ มาพร้อมหมอนและเบาะรองนั่ง วัสดุผ้าหุ้มผลิตจากผ้าโพลีเอสเตอร์เนื้อนุ่ม สามารถถอดซักได้ ดีไซน์สวยงามสไตล์วินเทจ เหมาะสำหรับการจัดวางไว้รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ และร้านอาหาร เก้าอี้ ความกว้าง 83 เซนติเมตร ความลึก 79 เซนติเมตร ความสูง 81 เซนติเมตร โต๊ะ ความกว้าง 60 เซนติเมตร ความลึก 60 เซนติเมตร ความสูง 39 เซนติเมตร หาซื้อได้ที่ HomePro เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ